สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีระพลนะฮะในช่อง BT Channel ของเรานะครับฟุตบอลวันเสาร์ครับวันนี้ใส่เสื้อแมนยูไนเต็ดมาเลยฮะ Viva Ronaldo Viva Ronaldo running down the wing he United sing Viva Ronaldo สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะพี่ยุทธศักดิ์บอกพี่ป๊อปไปไหนมาครับทำไม โรนัลโดจะกลับมาโอ้โหผมอัดมาตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้แล้วนะฮะ ก็ถ้าจะดูอัปเดตไปดูใน TikTok ของผมนะครับถ้าเป็นข่าวสารนะฮะถ้าเป็นเรื่องฟุตบอลก็ดูที่ช่องนี้นะครับสำหรับ โรนัลโดฮะ comeback แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อวานผมก็พูดไปใน Sport Corner ว่าให้เวลา 4 วันนะโดนะคิดดีๆถ้าหากจะเอา challenge เนี่ยกูจะไปแมนซิตี้ทำไมแมนซิตี้ไม่ได้แชมป์บ่อยมานี่ challenge ของจริงได้เล่นกับลุคชอได้เล่นกับมาซิยาได้เล่นกับวานบิซาก้าได้เล่นกับเฟร็ด นี่ถึงเรียกว่า challenge ของจริงโอ้จะไปไหนล่ะใช่ไหมครับก็กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนปีศาจแดงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดใช้คำว่า phenomenon ฮะ นะก็คือแบบ miracle เหลือเชื่อจริงๆที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นในวันสุดท้ายในวันใกล้ตลาดซื้อขายนักเตะปิดนะครับอ่ะเมื่อวานนี้ดอร์ทมุนด์ชนะแค่ 3-2 นะแต่ว่าบาเลนเซียชนะอาราเบสตามคาดนะครับมาวันนี้ครับบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกมีกันถึง2เกมครับ 5 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลเชลซี 6 โมงครึ่ง PPTV ถ่ายทอดสด แมนซิตี้เจออาร์เซนอลนะครับแล้วก็ มีโอ้โหอีกหลากหลายคู่เลยแมนยูเต็ดพรุ่งนี้นะครับเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะฮะอ่ะไปลุยกันเลยครับ ไปกันที่ลิเวอร์พูลเจอเชลซีก่อนครับในคืนนี้เล่นที่แอนฟิลด์นะครับหงแดงเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมฮะในเกมเจอกับเบอร์ลี่นะครับกองกลางน่ากลัวทีเดียวแต่วันนี้เนี่ยเชื่อว่าแอนดรูโรเบอร์สันและก็ตัวจริงๆจะกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับซิมิคาก็กลับเป็นสำรองฮาวิเอเลียก็คงโดนจับเป็นสำรองอีกนะผสมผสานกันวันนี้เทียโก้อัลคันตาร่าอาจจะต้องลงนะครับเพื่อเป็นการสู้แดนมิดฟิลด์เชิงสูงกันของลิเวอร์พูลแล้วก็สิงห์ต้นเงินคามเชลซีนะครับสิงห์บลูได้ลูกากูมาทำให้ข้างหน้านี่น่ากลัวมากนะครับแล้วตรงกลางนี่ก็มีทั้งโควาซิชทั้งจอร์จินโญ่ นะครับ แล้วก็กำลังดีลซาอุดิเกสอยู่ส่วนดีลคุนเด้ยังไม่จบนะฮะวันนี้คงมันแน่ๆครับซัดกันไปซัดกันมาครับ คู่นี้โอกาสเสมอสูงนะผมว่าจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะครับคือทูเคิลมาคราวนี้คงอุดแล้วก็สวนกลับแน่นอนลิเวอร์พูลก็ต้องระวังตัวในเกมสวนกลับของเชลซีนะครับเพราะว่าลูกากูเองก็แข็งแรงมากเดี๋ยวต้องลองดูว่าตีโมแวนเนอร์จะลงเป็นตัวจริงด้วยหรือเปล่านะครับคู่นี้ผมว่าเสมอแบบมีสกอร์ครับเสมอ 1-1 ฮะในคู่ 5 ทุ่มครึ่งคืนนี้ครับเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับเล่นที่แอนฟิลด์นะครับไปที่คู่แรกครับแมนซิตี้เจออาร์เซนอลครับต้องย้อนกลับไปก่อนว่าอาร์เตต้าเนี่ยนะเล่นได้ดีมากเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆในสมัยก่อนช่วงเขาคุมทีมนะครับก็คือเขาสามารถเล่นรัดกลุ่มหลัง3และสวนกลับได้ดีนะครับวันนี้ชื่อว่าพวกโอบาเมยังลากาเซตน่าจะลงหมดเปเป้ มาตินโอเดกากำลังเล่นดีในเกม ลีกคัพที่ชนะเวสต์บรอม 6-0 นะครับ อย่างไรก็ตามครับแมนซิตี้แข็งแกร่งมากโดยเฉพาะทางขวากาเบรียลเชซุสกำลังเล่นได้ดีสุดๆนะครับแจ็คกิลิชเดี๋ยวดูว่านี่อาจจะหลุดเป็นสำรองนะผมว่า นะครับอาจต้องใช้ไลฮิมสเตอริงก่อนนะฮะและแมนซิตี้ก็แสดงความชัดเจนก็ไม่เอาโรนัลโดนะฮะ ถอนตัวเลยหลังจากแมนยูเต็ดก็ สนใจยื่นเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฮะ แมนซิตี้จะเอาชนะอาร์เซนอลได้ครับอย่างน้อยๆมี1ประตูครับอาจจะชนะ 2-0 เลยนะครับ ศิษย์จะปราบอาจารย์ลูก อาจารย์จะปราบศิษย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเป๊ปอาร์เตต้านะครับส่วนคู่สุดท้ายไปที่เวสต์แฮมครับเจอกับคริสตัลพาเลซครับคริสตัลพาเลซกำลังแย่นะครับก็คือปาทริกเวียร่าครับเวสต์แฮมกำลังหุงขึ้นหม้อเลยนะฮะชนะแน่นอนครับวันนี้เพราะฉะนั้นครับ ผมชอบลิเวอร์พูลเสมอเชลซีนะฮะแมนซิตี้ชนะอาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมชนะคริสตัลพาเลซแน่นอนครับ BT Channel ของเราอย่าลืมครับใครอยากตามประเด็นสำคัญใหญ่ๆเรื่องโรนัลโดเรื่องเป๊ปกวาร์ดิโอลาไปตามได้ใน TikTok ใครเล่น TikTok search หาชื่อผมได้เลยครับป๊อปวีระพลครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษครับขอบคุณครับ